สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนท่าวังผาพิทยาคม สำเร็จการศึกษาระดับอุดมศึกษา หลักสูตรปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ หลักสูตรปริญญาโทศึกษามหาศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง หลักสูตรปริญญาโทรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยสยาม ประวัติและความสามารถด้านกีฬา เป็นนักกีฬาเซปักตะกร้อจังหวัดน่าน เป็นผู้ฝึกสอนนักกีฬาเซปักตะกร้อจังหวัดน่าน เป็นคณะกรรมการการบริหารฝ่ายกีฬาตะกร้อสมาคมกีฬาจังหวัดน่าน ผลงานการแข่งขันที่สำคัญต่างๆ เช่น เหรียญทองการแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อเยาวชนชนบทเขตห้า ชนะเลิศการแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อชิงแชมป์จังหวัดน่าน รางวัลนักกีฬาเซปักตะกร้อตำแหน่งตัวทำยอดเยี่ยม การแข่งขันเซปักตะกร้อ นาราลีกคัพครั้งที่หนึ่ง ชนะเลิศการแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อวีโก้คัพจังหวัดน่าน ชนะเลิศการแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้ออาวุโส ภาคห้า สามหมอเกมณจังหวัดแม่ฮ่องสอน และเป็นตัวแทนภาคห้าเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาอาวุโสแห่งชาติระดับประเทศ เมืองโอ่งเกมณจังหวัดราชบุรี ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้ ปัจจุบันรับราชการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม อบต.ผาตอ ครับขอเชิญธงทั้งสีเลยครับ ธงสีนะครับ วิ่งมาเลยครับ วิ่งมาล้อม นักกีฬาอาวุโส ล้อมหัวจะล้อมแวดเอ๋อแวด แวด
ทั้งหมด กล่าวคำปฏิญาณตนตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้า คือนักกีฬาสมัครเล่น ขอปฏิญาณตนณที่นี้ว่า จะทำการแข่งขันกีฬา ด้วยจิตใจของนักกีฬา อย่างแท้จริง
เชิญธงนักกีฬาเข้าประจำที่ครับ วงดุริยางค์ พร้อมครับ ครับต่อไปครับ วงดุริยางค์ก็จะนำท่าน